เอา ฮ้องเพลง ฮ้องเพลง ฮ้องเพลง
ฮะ
ฮ้องเพลงไหนหื้อไอ้หนุ่มดู
ผมบ่ฮ้องเพลง
เออ เนื้อ ไอ้ ข้างใน 50 บาทละครับ
หื้อมากิน มากิ๋นข้าวแก๋งไก่กั๋นนี่ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปซื้อจิ๊นหื้อเลยเนี่ย 100 อย่าเอาผม 200 ผมก็วิ่งไปซื้อของหื้อกิ๋นทั้งหมด แล้วเวลานี้มันอยู่ไหนไอ้หนุ่มอะ ประธานอยู่ไหน คนอย่างผม ไอ้เงินแค่อย่างนี้ จิ๊บจิ๊บ แต๊นะช่างลม แล้วมันอู้กั๋นนะ เพราะว่าเฮานี่มันบ่เป๋นโทรศัพท์กับเขา บอกซื่อๆ เต๊อะ ลุงตัวเองบ่เป๋น
น้ำหยดฝนโมเลยเว้ย
ไป ฮับปากอย่างไวอะ ไปเลย
ครับ ผมไปแน่นอน ไหนไอ้หนุ่มมันโทรมาไหน มา แล้วคนตั๋วไหนบอก
ก็บอกแล้ว เขาไปเฝ้าเมียเขา
เฝ้าเมีย
อ๋อ
เอียอะไร อบต. ดาว
เดี๋ยวผมจะบันทึกวิดีโอไปหื้อเขาดูเอง อ่ะ ฮับปากแล้ว ไอ้ซื้อเครื่องในมาลวก อ่ะ ยังไง บ่วิ่ง
ถ้าโอ้ย เอี้ยก็บ่ต้องโทรกั๋นเนาะ ไอ้แค่เครื่องใน เอา 200 แล้วล่ะ ผมมีเอา 200 แล้ว แต่นะ เพราะผมนี่
ผมนี่ก็จะอยู่กิ๋นหื้อหมด แน่ก่อ ผมแน่ก่อ เอาพักก่อน
แล้วแต่
อย่าไปจี้เขาสิ มือ ห้ามจี้กั๋น
เขาเกยจี้อะ มือเกยจี้อะ
<laughs>